สาวๆ ส่วนใหญ่คงกำลังประสบกับปัญหาการถ่ายรูปอยู่หรือเปล่าคะ คิดไม่ออกว่าจะโพสท่าอะไรดี หรือถ่ายออกมาก็อ้วนบ้างล่ะ หน้าบาน โพสท่าเดิมๆ อย่างชูสองนิ้ว ถ่ายบัตรประชาชน ฉีกยิ้มหน้าตาย ซึ่งในแต่ละท่าเนี่ยดูไม่เป็นธรรมชาติเลยค่ะ แต่สาวๆ ไม่ต้องกลุ้มใจไปนะคะ วันนี้เรามีทางแก้มาให้คุณค่ะ วันนี้เราจะมานำเสนอสิบท่าโพสสวยชิคจิกกล้อง สไตล์ซุปตา ซึ่งเพื่อนๆ สามารถนำไปใช้ได้ในทุกๆสถานการณ์นะคะ เพื่อภาพถ่ายที่สวยเลิศของคุณพร้อมกันหรือยังคะ เราไปดูกันเลย ให้เพื่อนๆจับผมแบบธรรมชาติแบบนี้นะคะ หรือ
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny, but I
ท่านี้ให้เพื่อนๆทำท่าเซ็กซี่ เพเยอปาก ปากเจอ จิกกล้อง ประมาณแบบว่าให้เพื่อนๆนั่งแบบอืมคุ้นคิดอะไรอยู่ แบบให้ดูธรรมชาติ หรือว่าให้เพื่อนๆคิดถึงพระเอกเกาหลีก็ได้นะคะ จะเป็นจุงกิหรือว่าปาร์คโบกอมก็ได้นะคะ จะช่วยได้มากเลย แล้วก็แบบ ยิ้มมุมปากหัวเราะนิด
Sorry, I ain't got no money. I'm not trying to be funny.
สำหรับท่านี้ให้เพื่อนๆเอามือสองข้างจับที่แก้มแบบนี้นะคะ ท่านี้จะทำแบบว่าดูน่ารักสดใส ท่านี้จะช่วยให้เราดูผอมยิ่งขึ้นด้วยค่ะ ปิดแก้มที่อ้วนอิ่มของเรา แต่ถ้าเพื่อนๆอยากจะให้ผอมกว่านี้ต้องทำแบบนี้ค่ะ สำหรับท่านี้ให้เพื่อนๆเล่นกับเสื้อผ้าหรือว่าเครื่องแต่งกายแต่ละอย่างของเรานะคะ เล่นกับแหวน หรือว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนใส่กระโปรงเนี่ยก็สามารถสะบัดสลัดกระโปรงให้พลิ้วได้เลยนะคะฉันเดินผ่านก็สะบัดสะบัดสะบัด ถ้าปวดคอเนี่ยไม่ว่าคุณจะตกหมอนมาหรือไม่ให้เพื่อนๆทำเหมือนว่าปวดคอมากให้เอามือเราจับตรงต้นคออย่างนี้นะคะแล้วก็โพสค่ะ ปวดคอ ท่านี้จะช่วยให้คุณดูผอมเพรียวมากยิ่งขึ้น ท่านี้แค่เพื่อนๆเอามือสองข้างของคุณมาล้วงกระเป๋า ไม่ว่าจะล้วงเอานิ้วโป้งเข้าไปหรือว่าเอานิ้วโป้งโผล่มาแล้วก็โพสเท่ๆแต่ว่า กระเป๋าคนอื่นเนี่ยไม่ได้นะคะ ถ้ากอดอกสวยๆ ก็แค่กอดอก ถ้าเกาะแกะให้เพื่อนๆเล่นกับสิ่งของที่อยู่ในรอบๆตัวเรานี้นะคะไม่ว่าจะจับจะแกะจะดึงก็ได้หมดเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะกับสิบท่าโพสในแบบต่างๆไม่ว่าจะโพสท่าไหนรับรองว่าสวยเป๊ะทุกองศาแน่นอนค่ะถ้าหากเพื่อนๆคนไหนท่าโพสในแบบอื่นก็สามารถนำมาแชร์ที่คอมเมนต์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ลากันไปก่อนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
Ripped jeans, skin was showing. Hot night wind was blowing.
ลำบากอะไรอ่ะ
Going, baby. Hey, I just met you, and this is crazy, but here's my number.
Not this time.